Apinews
อ่ะหลังจากที่แอดทำไปนะคะ เกี่ยวกับว่า เอ๊ะทำไมสื่อเก่าเงียบฉี่เลยนะคะ แต่ว่ามีบางสื่อที่รักน้องลิสอยู่ก็ dispatch เนาะเขาก็มีกล้องเกิ้งตามไปขนาดนั้นนะคะ ต้องบอกเลยว่าแหมตัวลิซ่าเองก็คู่ควรจะเป็นข่าวอินเตอร์มากกว่าจริงๆแล้วค่ะ เพราะสิ่งที่น้องทำเนี่ยมาระดับ world class อยู่แล้วนะคะ วันนี้มาดูกันค่ะว่าระดับหัวใหญ่ๆของโลกเท่านั้นนะคะ ที่ทำข่าวของน้องลิสค่ะ เขาเรียกว่าแหมรสนิยมดีนะจ๊ะ รู้จักจัดหาข้อมูลต่างๆให้กับผู้เสพนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ามาเริ่มที่นูเมโลก่อนนะคะ อันนี้เป็นนิตยสารแฟชั่นโชว์ระดับสากลเลย เขาอยู่มาอย่างยาวนานนะคะ แล้วก็มีเครือในหลายประเทศมากๆเลยนะคะ เขาก็บอกเลยค่ะว่า lalisa เนี่ยยืนยันความดังความปังด้วยเสียงค่ะ เออ เสียงอะไร ไม่ใช่เสียงร้องในเพลงอย่างเดียวนะจ๊ะ แต่คือเสียงกรี๊ดกระหน่ำเลยค่ะ ที่พร้อมใจกันกรี๊ดนะคะ เขาเรียกว่าปากก็ส่งเสียงมือก็ record มือถือไปด้วยค่ะ กับบรรยากาศนะคะที่ฝรั่งเศสล่าสุดของน้องนั่นแหละ ซึ่งอันนี้ก็ตีพิมพ์เป็นฝรั่งเศสด้วยนะคะ เขาก็บอกเลยว่าแค่นี้เนี่ยมันเพียงพอแล้วนะ ที่จะบอกถึงความฮอตของน้องนะคะ กับเสียงตอบรับที่แบบว่าเป็นหลายพันเสียงเลยค่ะ ที่ไปยืนรอคอยวินาทีที่ควีนมาถึงนะคะ มันเป็นการ record วินาทีประวัติศาสตร์โลกเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าเสียงต้อนรับน้องเนี่ยดังขึ้นทุกปีทุกปีจริงๆนะคะ โดยเฉพาะนี่แหละกับงานของเซลีนนะคะ ซึ่งน้องก็ไม่ได้ออกที่เป็นงานใหญ่อย่างนี้มา สอง ปีแล้วเนาะ ถ้าไม่นับรวมเอ่องานบูการีก่อนหน้านี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเรียกว่าได้งาน top ๆนะของโลกเนี่ยติดกันถี่ๆเลยนะคะ แฟนๆก็ต้องเตรียมยาอมยาลมยาดมยาหม่องอะไรกันไว้นะคะ เพราะว่าเสียงเสริงนี่แหบไปหมดแล้วนะคะ ก็นอกจากนูเมโลแล้วนะคะ ก็ยังแน่นอนค่ะ คนที่ให้พื้นที่น้องก็คือเบอร์ใหญ่ตัวท็อป ซี เอ็น เอ็น เลยค่ะทุกคน เป็น ซี เอ็น เอ็น ที่ตีข่าวไปทั่วโลกนะคะ และอันนี้ก็โดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีแมกกาซีนสายแฟชั่นค่ะ ที่เดี๋ยวนี้ก็ทำเป็นโซเชียลด้วยนะ ไปเยอะก็ไปแถบทางยุโรปอเมริกาค่ะ ก็บอกเลยว่าลิซ่านี่ยืนหนึ่งนะคะ แล้วก็วิเคราะห์ชุดที่น้องใส่แวนเซลินกันแบบว่าเปี้ยงปังมากเลยทีเดียว
แล้วก็ยังมีอีกหลายสื่อค่ะ บอกว่านี่เป็นการกลับมาจัดงานนะ แบบเจอหน้าเจอตานะคะ ก็คือหมายถึงหลังจากโควิด สิบเก้า เนาะที่มีแขกมาเข้าชมจริงๆสำหรับแฟชั่นแล้วก็รันเวย์นะคะ แล้วน้องลิสก็นี่ถือว่าเป็นแม่เหล็กดึงดูดเลยค่ะ ให้ทุกคนอยากจะกลับมางานนี้นะ เรียกได้ว่าพลิกฟื้นหลังจากที่วงการแฟชั่นซบเซาเพราะมีโควิด สิบเก้า ก็ว่าได้อะนะคะ ก็จริงๆละค่ะหลายสื่อทั่วโลกก่อนจะเข้าถึงว่าเป็นงานแฟชั่นโชว์อะไรคอลเลกชันไหนยังไงนะคะกลายเป็นว่าต้องเขียนถึงน้องลิสไปก่อนซะทุกลายค่ะว่าเนี่ยนะมีแฟชั่นไอคอนมาร่วมด้วยนะคะซึ่งบางคนเขาก็บอกเลยว่าน้องเนี่ยเป็นแฟชั่นไอคอนนะนอกจากเรื่องของแฟชั่นแล้วยังเป็นตัวแทนทางด้านวัฒนธรรมด้วยนะคะเพราะน้องน้องเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของชาวเอเชียที่สามารถสร้างชื่อเสียงได้ทั่วโลกค่ะ
และนี่ล่ะค่ะจากความสำเร็จของน้องลิสนะคะที่ไปปรากฏตัวที่ Paris Fashion Show ค่ะรวมไปถึงกระแสของเนี่ยนะคะทั้งสามคนค่ะที่เป็นเอเชียตัวท็อปเลยนะคะระดับ A-list เลยไม่ว่าจะเป็นหนุ่มวีน้องลิสแล้วก็พี่พักบกกอมนี้ก็สร้างกระแสได้มากจริงๆค่ะแล้วเขาก็เลยบอกเลยว่าตัวเอกนะคะถ้าเกิดเปรียบอันนี้งานครั้งนี้เป็นซีรีส์แล้วก็ตัวเอกของเรื่องก็คือลิซ่าแน่นอนค่ะที่เสริมให้คุณพ่อเอดิเนี่ยยิ่งน่าสนใจเข้าไปอีกนะคะแล้วก็ทำให้เห็นทิศทางทางการตลาดของเซรีนที่เจ๋งขึ้นทุกวันละค่ะก็ตอนนี้ค่ะพ่อลูกคู่บุญเขาก็ทำหน้าที่กันสุดฤทธิ์นะคะเมื่อคุณพ่อเห็นความปังแบบนี้แล้วเราก็ของานให้น้องลิสอีกละกันเนาะเอาวันนี้ Apinews ไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ
Apinews.